สวัสดีครับ นี่คือ insight News Taylor Swift มหาเศรษฐีพันล้านหน้าใหม่ กวาดรายได้ถล่มทลายจาก เวิลด์ทัวร์ Eras ขึ้นแท่นเป็นศิลปินสาวควบตำแหน่งมหาเศรษฐีพันล้าน ต่อจากรีฮันน่า ศิลปินมากความสามารถ เทย์เลอร์ สวิฟต์ ขวัญใจแฟนเพลงทั่วโลก จากความสามารถทางดนตรีที่ไม่เป็นสองรองใคร การันตีด้วยผลงานเพลงฮิตติดชาร์ต เป็นที่ทราบกันดีว่า Eras คอนเสิร์ตเวิลด์ทัวร์ล่าสุดของเธอประสบความสำเร็จอย่างมากมาย จนได้รับการกล่าวขานว่า เธอคือหญิงสาวผู้ขีดเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการเพลงในปีนี้เลยทีเดียว ล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เว็บไซต์ข่าวบลูมเบิร์กได้รายงานถึงอ้างอิง ดัชนีมหาเศรษฐี Bloomberg Billionaires Index ความว่า Taylor Swift นักร้องสาว และนักแต่งเพลงชาวอเมริกัน มีทรัพย์สินสุทธิในปีนี้ เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย ล้านบาท ทั้งนี้ได้ส่งผลต่อการจัดอันดับมหาเศรษฐีพันล้าน รายได้ที่เพิ่มขึ้นส่วนใหญ่มาจากคอนเสิร์ต เวิลด์ทัวร์ Eras ที่ไม่เพียงแต่จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ แต่ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาอีกด้วย เทเลอร์ สวิฟต์ เป็นหนึ่งในศิลปินวงการบันเทิงเพียงไม่กี่คน ที่สามารถขึ้นแท่นมหาเศรษฐีพันล้าน ได้เพียงอาศัยแค่รายได้จากการแสดง คริส เลเดน ผู้อำนวยการฝ่ายเติบโตทางการตลาดของบริษัทซีสกีสระบุด้วยว่า คอนเสิร์ต เวิลด์ทัวร์ Eras สร้างประวัติศาสตร์ให้กับแวดวงเศรษฐศาสตร์การบันเทิง เธอคือปรากฏการณ์ทางเศรษฐกิจก็ว่าได้ อย่างไรก็ดีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของเวิลด์ทัวร์ครั้งนี้ เทเลอร์ สวิฟต์ ไม่เพียงแต่สามารถครองสนามกีฬาขนาดซูเปอร์โบว์ แต่เธอยังครองพื้นที่โรงภาพยนตร์ท้องถิ่นกว่าหลายประเทศทั่วโลก ภายในสุดสัปดาห์แรกของการเปิดตัวภาพยนตร์ เทเลอร์ สวิฟต์ The Eras Tour สามารถกวาดรายได้ไปมากถึง เก้าสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในบ็อกซ์ออฟฟิศของสหรัฐและแคนาดา นับเป็นภาพยนตร์คอนเสิร์ตที่มีผู้ชมสูงที่สุดในประเทศในสัปดาห์เปิดตัว สำหรับศิลปินสาวที่สามารถติดอันดับมหาเศรษฐีพันล้านก่อนหน้านี้ ได้แก่ เจ ซี และ บียอนเซ่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยรายได้จากผลงานทางดนตรีและธุรกิจส่วนตัว และต่อมาคือรีฮันน่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการสร้างอาณาจักรธุรกิจความงาม Fenty Beauty อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ